ปัจจุบันเราอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงของมอเตอร์ไซค์อังกฤษ สาม สูบที่มีเครื่องยนต์ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Triumph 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 ถูกแล้ว Triumph Rocket สาม ที่ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี จากสหราชอาณาจักร แต่เชื่อไหมว่าบนโลกใบนี้มีเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าและซีซีมากกว่าเจ้าจรวดอังกฤษจากแบรนด์ Triumph F G D R ขอนำเสนอ หก อันดับมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์ใหญ่กว่า Triumph Rocket สาม กดพอสและอ่าน อันดับ หก Viper Diamond Black หนึ่งห้าสอง สองพันสิบสอง ผลิตโดยบริษัท Viper Motorcycle Company เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นถึงความเป็นรถมอไซค์อเมริกัน และความแรงของเครื่องยนต์ที่น่าเหลือเชื่อ ใช้เครื่องยนต์ V-Twin สี่ จังหวะ ความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คิวบิกอินช์ หรือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี อันดับ ห้า Lazareth แอล เอ็ม แปดสี่เจ็ด ลูโดวิก ลาซาเลส เป็นเจ้าของบริษัท Lazareth Auto Moto และเป็นผู้ออกแบบเจ้า Lazareth แอล เอ็ม แปดสี่เจ็ด อีกด้วย Lazareth แอล เอ็ม แปดสี่เจ็ด ได้ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของซุปเปอร์ไบค์ โดยใช้เครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดเจ็ด ลิตร หรือ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี จาก Maserati Gran Turismo สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้า สี่ร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที อันดับ สี่ The GunBus สี่หนึ่งศูนย์ บริษัท Leonhardt ได้สร้าง GunBus สี่หนึ่งศูนย์ โดยมีนิยามว่า GunBus คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมอเตอร์ไซค์ ใช้เครื่องยนต์ V-Twin สอง สูบ ความจุ สี่ร้อยสิบ คิวบิกอินช์ หรือ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ซีซี แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบต่อนาที อันดับ สาม Boss Hoss วี แปด ห้าศูนย์สอง สร้างโดยบริษัท Boss Hoss Motorcycle โดยมีมอนเต้ วาร์เน่ เป็นผู้ก่อตั้ง Boss Hoss วี แปด ใช้เครื่องยนต์ Chevrolet วี แปด ความจุ ห้าร้อยจุดสาม คิวบิกอินช์ หรือ แปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ซีซี แรงม้าสูงสุด ห้าร้อยสอง แรงม้า ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ศูนย์ถึงร้อย ใน หนึ่งจุดเจ็ด วิ top speed สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สอง Millyard Viper วี สิบ สร้างโดย อเลน ไมยาร์ด Millyard Viper วี สิบ ใช้เครื่องยนต์ วี สิบ สี่ จังหวะ ขนาด ห้าร้อยห้าจุดเจ็ดสอง คิวบิกอินช์ หรือ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แรงม้าสูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า ที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับหนึ่ง Dodge Tomahawk ใช้เครื่องยนต์ วี สิบ ความจุ ห้าร้อยหกจุดห้า คิวบิกอินช์ หรือ แปดพันสามร้อย ซีซี แรงม้าสูงสุด ห้าร้อย แรงม้า ที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เจ็ เจ็ดร้อยสิบสอง นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์ใหญ่กว่า Triumph Rocket สาม ข้อมูลตกหล่นผิดพลาดสิ่งใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ